สวัสดีค่ะเพื่อนๆและคุณผู้ชมวันนี้สัญญาจะพามาอัปเดตสวนอีกรอบค่ะเดี๋ยวมาดูผักเรานะคะว่าโตขนาดไหนเราจะไปตัดมะเขือเทศแล้วก็แตงกวาแล้วก็มะเขือเปราะด้วยค่ะอ๋อลูกสวยๆทั้งนั้นเลย ตัดไปแล้ว โอ้ เห็นไหมคะเนี่ยสดๆเลย ปลอดสาร กินแล้วดีต่อสุขภาพอ๋อได้หลายลูกแล้วค่ะเดี๋ยวจะไปตัดอีกต้นหนึ่งด้วย ตัดลูกโตๆอ๋ออันนี้ก็สวยค่ะอันนี้ลูก กลมๆลูกเหมือนลูกพรุนเลย ดูดิ สวย พวงนี้เยอะ ตัดไปเยอะแล้วเห็นไหมคะเนี่ย เดี๋ยวรอให้เขาแดงๆถึงจะตัด เดี๋ยวนี้เดี๋ยวมาตัดแตงกวาค่ะ ลูกใหญ่ๆเลย พันธุ์นี้อร่อยนะคะเนี่ยหวานกรอบ เห็นไหมได้แล้วเนี่ยพันธุ์นี้หนามเยอะนะคะเนี่ยป้องกันแมลงเห็นไหมเนี่ยเป็นหนามๆเหมือน กระบองเพชร ลูกใหญ่เหมือนกันตัดแล้วค่ะได้ตั้ง7ลูกเนี่ยเดี๋ยวต้องไปตัดอีกตรงโน้น เดี๋ยวเท่านี้ก่อน เดี๋ยวไปทำอะไรกินนะ เอาไปตำดีไหมคะ มาตัดมะเขือกันค่ะ ได้2ลูกเพิ่งมีไม่เยอะค่ะประมาณ 5-6 ลูกเดี๋ยวจะเอาไว้ทำอ๋อนี่อีกลูกหนึ่ง มะเขือเปราะสีเขียวค่ะ อันนี้ลูกใหญ่กว่าหน่อย พันธุ์นี้ดอกสีขาว ลูกโตด้วยค่ะ ตรงนี้ก็มีอีกลูกหนึ่ง กู้ สีขาว มาดูถั่วฝักยาวค่ะลูกยาวมากฝักยาวมากค่ะ น่าจะ60 เซนติเมตรได้เห็นไหมคะเนี่ย <laughs> ยาวเกือบเท่าแขนเลย นี่กำลังเริ่มมีเยอะเลยค่ะ รออีกนิดค่ะเดี๋ยวชนาก็จะไปใส่ในส้มตำมะละกอแล้วก็เอาไปทำผัด <laughs> พริกถั่วค่ะเดี๋ยวจะสาธิตวิธีตัดสะระแหน่ให้ดูนะคะว่าทำยังไงให้เขาแตกตลอดปี เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะเราต้องตัดประมาณนี้ค่ะแล้วก็จะมีอันใหม่มันจะงอกมาตรงเนี้ย อันนี้รู้เคล็ดลับแล้ว เห็นไหมคะเนี่ยเขาก็จะมียอดแตกขึ้นมาใหม่ อันนี้เอาไปทำชา สะระแหน่ได้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูที่ชายาตากแห้งไว้ อันนี้คือสะระแหน่ที่ตากแห้งไว้ทำชาค่ะ ชาสะระแหน่ อันนี้ก็ตากแห้งเหมือนกัน เราปั่นเรียบร้อย เอาไว้ใส่ในสลัดก็ได้ค่ะ เดี๋ยวให้ดูสลัดอีกค่ะ อาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะคะ แต่ว่าให้ดูว่าเขาโตเร็วขนาดไหนเนี่ย วิดีโอแรกที่ให้ดูมันยังเล็กๆอยู่เลยค่ะ อันนี้เป็นการปลูกที่ปลูกง่ายมากๆ อย่าลืมปลูกกินกันนะคะเพื่อนๆ นี่เห็นไหมคะเนี่ยชยาตัดกินไป2แถวละ เดี๋ยวอีก2วันเดี๋ยวมาตัดอีก แล้วก็จะปลูกใหม่ค่ะ ก่อนที่จะไปออกไปเที่ยวไปเดินทางท่องเที่ยวค่ะ ผักชีก็เริ่มสวยเลยค่ะ เนี่ยหอมมาก ใครอยากได้มาเอาเลยค่ะ ให้กินฟรีๆ เห็นไหมคะเพื่อนๆ บลูเบอรี่ของชัญญากำลังเริ่มสุกแล้วค่ะ เป็นสีน้ำเงินเข้มๆหน่อยแล้ว เดี๋ยวมาดูเคล็ดลับตัดโหระพาอีกเหมือนกันค่ะ ต้องตัดแบบนี้นะคะ เขาก็จะแตกยอดขึ้นมาเรื่อยๆให้เรากิน นี่ค่ะ แล้วก็อันใหม่เขาจะแตกมาด้านล่าง นี่ค่ะเวลาตัดนะคะ ตัดตรงยอดเขาตรงนี้ก็จะแตกเห็นไหม จะมีกิ่งใหม่อยู่ตรงเนี้ย สำหรับเพื่อนๆที่อยู่เมืองนอกต่างประเทศนะคะ ถ้าเรามีเยอะเราก็เอาไปล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ใส่ถุงพลาสติก แช่แข็งไว้ค่ะ ใส่ในแกงเขียวหวานอะไรก็ยังได้อร่อยสดๆค่ะ ถ้าอยู่เมืองไทยเราก็ไม่ต้องไปแช่แข็งนะคะ อันนี้อยู่เมืองนอกมันปลูกยาก มันปลูกได้เฉพาะช่วงหน้าร้อนเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวพามาดูพริกอีกรอบค่ะ ว่าโตขนาดไหนละ เห็นไหมคะเนี่ย ก็มีเยอะอยู่แต่ว่าต้นเขาก็ยังไม่โตมาก มีดอกเยอะ ต้นนี้อยู่ในกระถางเริ่มสุกแล้วค่ะ ก็ใช้ได้อยู่สวยอยู่ เพราะว่าเราไม่มีที่ปลูกก็เลยมาใส่ในกระถางดูค่ะ พริกชี้ฟ้า <laughs> สีดำ ตอนแรกก็จะออกดำๆแล้ว ทีนี้ก็จะเริ่มแดงเห็นไหมคะเนี่ย นี่อีกด้านหนึ่งค่ะ มะเขือเทศเชอรี่ ลูกเล็กๆ กลมๆกำลังเริ่มจะสุกค่ะ อันนี้เป็นแถวเลยค่ะ เป็นพวงๆ โชว์ต้นกุยช่ายอีกรอบค่ะ อาทิตย์ก่อนชยาตัดแล้วเนี่ยเขาก็แตกขึ้นมาอีกเต็มเลย ใครอยากได้มาเอาเลยค่ะ ทำผัดไทยหรือว่าทำขนมกุยช่ายค่ะ ผลงานที่สวนเราที่เก็บวันนี้ ได้มะเขือ มะเขือม่วง มะเขือเปราะ มะเขือเทศ แล้วก็แตงกวา สะระแหน่ โหระพา พอกินแล้ววันนี้ <laughs> อัปเดตให้ดูยังไงแล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ บาย หาดู